สวัสดีครับคุณครูชวลิต ผมนายวรกรซู ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งเลขที่ แปด วันนี้ผมจะมาพูดประกอบใบความรู้อินโฟกราฟิกเรื่อง พิธีพราหมณ์ในราชสำนักไทยครับ พราหมณ์นะครับเป็นหนึ่งในสี่วรรณะของอินเดีย เป็นผู้สืบทอดวิชาความรู้ในพระคัมภีร์ ไตรเวท พิธีกรรม จารีต ประเพณี ศิลปวัฒนธรรม และคติความเชื่อต่างๆครับ ให้สืบทอดคงอยู่ต่อไป พราหมณ์ในอินเดียนั้นแตกต่างจากพราหมณ์ในประเทศไทยหลายประการครับ เพราะพราหมณ์ในประเทศในประเทศไทยนั้นไม่เข้มงวดในระบบวรรณะ ไม่ได้วางตนว่าอยู่ในวรรณะสูงกว่าแต่อย่างใด โดยเฉพาะพราหมณ์ในราชสำนักไทยนะครับ มีหน้าที่ถวายงานแด่พระมหากษัตริย์ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันงดงาม รวมถึงสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ประชาชนเป็นหลักครับ โดยผู้ที่จะเป็นพราหมณ์ได้นะครับ ต้องมีคุณสมบัติพิเศษ สาม ประการดังนี้ หนึ่ง มีเชื้อสายพราหมณ์ สอง ได้รับความเห็นชอบจากพราหมณ์ผู้ใหญ่ สาม เป็นผู้ยินดีและมีความสมัครใจครับ หน้าที่ของพราหมณ์ในราชสำนักไทยนะครับ มีข้อแตกต่างออกไปในแต่ละยุคแต่ละยุคสมัยนะครับ กล่าวโดยสรุปแล้วสามารถจำแนกได้เป็นต่างๆ ดังนี้ครับ เป็นให้กับพระมหากษัตริย์นะครับ ถวายการใช้ศัสตราวุธและเวทมนต์ต่างๆ เป็นที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน ถวายคำแนะนำในเรื่องการบริหารบ้านเมือง ทำนายดวงชะตาและเหตุการณ์บ้านเมือง ประกอบพิธียัญญะเพื่อพระมหากษัตริย์ อำนวยความสวัสดีในการรบ เป็นผู้พิพากษาตัดสินคดีความและเป็นราชทูตครับผม โดยพิธีพราหมณ์ในราชสำนักไทยที่ผมยกตัวอย่างมาในวันนี้ มี สาม พิธีครับ คือ หนึ่ง พระราชพิธีจองเปรียงนะครับ หรือเทศกาลลอยกระทงครับผม พิธีการจองเปียงเป็นพระราชพิธีที่จะกระทำในเดือน สิบสอง เอ่อกระทำมาในตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ มีความเป็นเป็นมาอย่างไรครับ ไม่ไม่แน่ชัด ไม่ได้กล่าวไว้โดยชัดเจน ส่วนพระราชพิธีที่ทำอยู่ในปัจจุบันเป็นของพราหมณ์นะครับ ซึ่งเมื่อถึงพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงพระราชดำริว่าให้แทรกแซงพิธีทางพุทธศาสนาไว้ทุกขั้นตอนนะครับ โดยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการสวดมนต์เย็นฉันเช้าเป็นอย่างน้อยครับผม ตามคำโบราณกล่าวว่าพิธีการจองเปรียงนี้เป็นพิธีการยกโคมขึ้นบูชาพระเป็นเจ้าทั้งสามคือพระอิศวร พระนารายณ์ และพระพรหมครับ ในศาสนาพราหมณ์ เมื่อเมื่อพระเจ้าแผ่นดินทรงมานับถือพระพุทธศาสนาแล้ว พระราชพิธีนี้จึงเป็นการบูชาพระบรมสาสารีริกธาตุพระจุฬามณีในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับ และพระพุทธบาทได้กำหนดการยกโดยไว้ว่า ถ้าปีใดที่มีอธิกมาส ให้ยกโคมขึ้นตั้งแต่วันแรมสิบสี่ค่ำจนถึงวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนอ้าย เป็นวันลดโคม หรืออีกนัยหนึ่งคือ กำหนดตามโหราศาสตร์ว่า พระอาทิตย์ถึงราศีพฤศจิ พระจันทร์อยู่ราศีพฤษภเมื่อใด เมื่อนั้นเป็นกำหนดที่ยกโคมหรืออีกนัยหนึ่ง กำหนดด้วยดวงดาวกฤตติกาคือดาวลูกไก่ ถ้าเห็นดาวลูกไก่นั้นตั้งแต่หัวค่ำจนรุ่งเมื่อใด เมื่อนั้นเป็นเวลายกโคมครับ วันลอยกระทงในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ สมัยโบราณนะครับ เป็นพิธีใหญ่และครึกครื้นมาก จัดขึ้นในวัน สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง เรียกว่าพระราชพิธีการจองเปรียง โดยบรรดาประชาชนชายหญิงต่างตกแต่งโคม ชักแขวน และลอยกันทั่วนคร ข้าราชการและนางสนมกำนัลต่างทำโคมร้อยด้วยบุปผาชาติ เป็นลวดลายวิจิตรพิสดารเข้าประกวดกันนะครับ โดยในสมัยปัจจุบันก็เปลี่ยนพิธีการจองเปรียงนี้นะครับ เรียกว่า ลอยกระทงทรงประทีปครับผม หรือว่าถ้าเป็นภาษาชาวบ้านนะก็จะเป็นพิธีการลอยกระทงปกติครับผม โดยพิธีการต่อมานะครับนั่นก็คือพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ หรือวันพืชมงคลนะครับ โดยวันพืชมงคลนะครับ หมายถึงวันที่กำหนดพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เป็นพระราชพิธีเก่าแก่มาแต่โบราณ ที่เสริมสร้างเกิดให้เกิดขวัญกำลังใจแก่เกษตรกรของชาตินะครับ โดยพระราชพิธีนี้นะครับได้เริ่มขึ้นในสมัยที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นพระราชพิเป็นพระราชพิธีสองพิธีรวมกันคือ พระราชพิธีมงคลอันเป็นพิธีสงฆ์อย่างหนึ่ง กับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ อันเป็นพิธีพราหมณ์นะครับ โดยพิธีสงฆ์จะจัดอยู่ในพระอุโบสถวัดพระศรีศาสดาราม และพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ จะประกอบพระราชพิธีในวันรุ่งขึ้น ณ มณฑลท้องสนามหลวงครับ เสมือนเป็นการประกาศแก่เกษตรกรว่าฤดูกาลทำนานั้นได้เริ่มขึ้นแล้ว โดยสมมุติว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นทรงพระกรุณาเริ่มการหว่านไถเป็นแบบอย่างและเป็นมงคล เพื่อให้เกษตรกรนั้นดำเนินตามอย่างมีขวัญกำลังใจครับ ก็ขอจบการพูดนำเสนอความรู้ประกอบใบอินโฟกราฟิกเรื่องพิธีพราหมณ์ในราชสำนักไทยแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ